อังคณาได้ยินไหมอังคณาบุญมา
ค่ะ
ได้ยินไหมครับอังคณา
ได้ยินค่ะ
เอออ้าว นะก็ ก็ต้องเรียกว่าขอแสดงความยินดีนะครับกับน้องๆนักเรียนช่างฝีมือทหาร เอานั่งเท้าค้างเลย พิซซ่าพิชชาหรือพิซซ่าเนี่ยเท้าคางเลยฮะ
วันไหนดีครับเนี่ย
ฟังผู้บัญชาการเท้าคางเนี่ยได้โดนทุบเลยฮะ แล้วก็ ยินดีกับน้องๆดีกว่านะครับแล้วก็ที่ผ่านการคัดเลือกได้
ขอโทษค่ะ
เออไม่เป็นไร นะขอแสดงความยินดีนะแล้วก็แนะนำตัวอย่างเป็นทางการใครไม่เคยเห็นรูปผู้บัญชาการบ้าง คงเคยเห็นนะเพราะว่าหน้าเว็บเห็นอยู่แล้วเนาะ นะครับ ก็ผู้บัญชาการมาแนะนำตัวอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
ที่
มากนักเพราะว่า เนื่องจากภาวะโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดนะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เราจะควบคุมอยู่ในวงจำกัดนะครับ ตามพรกฉุกเฉินนะครับ ซึ่ง ทำให้โรงเรียนเนี่ยยังต้องปรับเปลี่ยนการสอนเป็นแบบออนไลน์อยู่ นะครับ แล้วก็ มีความสับสนในการรับนักเรียนใหม่ นะครับจึงขอความร่วมมือจากนักเรียนนะครับให้ ตั้งใจเรียน แล้วก็เข้าใจต่อสถานการณ์ที่โรงเรียนมีจริงๆโรงเรียนอยากจะให้นักเรียนเข้ามามาเรียนที่นี่ แต่ นะครับพระราชพระราชบัญญัติสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย พระราชกำหนดเนี่ย บังคับว่ายังยังไม่ให้เรียนในเวลาช่วงนี้นะครับ ก็ขอให้เข้าใจด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้นักเรียนมาเรียนตรงต่อเวลา นะเพราะว่าการเรียนออนไลน์เนี่ย จะถามว่ามันมีสิ่งดีไหมมี สามารถย้อนกลับไปดู ที่ เอ่อ Facebook Live ได้ ย้อนกลับไปดูบางบางอันได้แต่บางอันก็ ผ่านแล้วผ่านเลย นะครับ การเรียนออนไลน์เนี่ยถือว่าเป็นระบบใหม่ของโรงเรียนให้มือทหารนะครับ ที่จะ ทำให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดนะครับลดการเดินทางนะครับ เว้นระยะห่างส่วนบุคคล ซึ่งก็ได้ปฏิบัติตามคำสั่งนะครับโรงเรียนปฏิบัติตามคำสั่ง เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยกับ ผู้เรียนนะครับก็คือครู แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาและนักเรียน นะครับจึงจะต้องมีการฝึกซ้อมทดสอบปรับแก้ไขนะครับข้อบกพร่องในการดำเนินการ ตอนนี้ใครยังไม่ได้ยินเสียงผู้บัญชาการยกมือ ใครได้ยินเสียงยกมือขึ้น ใครได้ยินเสียงยกมือขึ้นอ่าใครได้ยินเสียงยกมือ ณัฐพลได้ยินไหมลูก อ่าได้ยินไหมแล้วทำไมสุทธินีทำไมมืดจังอ่ะเปิดไฟเปล่า
ห้องแสงสะท้อนนะห้องยิงแสงมันตีมั้ง
โทรศัพท์เลนไม่ชัด
อ๋อใช้โทรศัพท์
อ่า นะครับโรงเรียนจะเปิดเป็นทางการวันที่สิบแปด เอามือลงลูกเอามือลงลูก นะครับการมาเรียนก็ขอให้แต่งกายให้เรียบร้อยนะครับเพราะน้องอย่าลืมว่าน้องเป็นเรียนทหาร ภาคสมทบก็จริงแต่ผม อย่างณัฐพลบุญสะบุญสาง ยาวไปนะครับ นะผมไม่เรียนภาคสมทบกับภาคปกติตัดเหมือนกันแต่ผู้หญิงนะครับก็ขอให้ตัดให้เรียบร้อยตามระเบียบนะครับ เพราะว่าอีกสักพักหนึ่งน้องๆก็คงเรียนรักษาดินแดนกันเพราะว่าประโยชน์คืออะไร รักษาดินแดนเนี่ยเมื่อเราเรียนแล้ว ก็ไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารสองคือ เวลาเราไปสมัครทหารหรือตอนที่เขาเปิด โอเพ่นให้มีทหารเนี่ยตำแหน่งทหารเข้ามาเนี่ยน้องก็จะต้องไม่กลับไปฝึกอีก ก็ทำงานได้เลยนะครับ โดยทางโรงเรียนนะครับก็จะเน้นเนื้อหาทางด้านทฤษฎีไปก่อนในช่วงแรกนะครับเพื่อนำมาพัฒนาให้เป็นสื่อการเรียนการสอนที่เข้าใจง่ายนะครับโดยใช้โปรแกรม Zoom Meeting Google Classroom ไลน์ แล้วก็ Facebook Facebook Live นะครับ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับลักษณะของรายวิชาเรียนที่จะจัดการเรียนการสอน ทั้งนี้ ก็มีการส่งหนังสือตามที่อยู่นักเรียนแล้วคาดว่าสัปดาห์นี้ทุกคนน่าจะได้รับใครได้รับแล้วยกมือบ้างยกมือขึ้นยกมือดิ อ่ามีคนได้รับแล้วพิชยะธนนท์นะโอ้ชื่ออ่านยากอ่า
ได้
เฮ้ยชัยอยู่จังหวัดไหนกดปุ่มพูดดิกรุงเทพเปล่า
ก็คือ เขาไปส่งวันนี้พี่ส่งเมื่อวานเพราะว่าวันนี้เขาไปส่ง
เย่พิเชษชัย อยู่จังหวัดไหนลูก
กรุงเทพครับ
อ๋อกรุงเทพก็จะได้ก่อน
อืม
อังคณาบุญมาอยู่จังหวัดไหนลูก
ฉะเชิงเทราค่ะ
ได้รับยังลูก
เขียนมันกระตุกใช้มือถือ
ยังค่ะ
ปิยาปิยาพรบิดาพรน่ะ ได้รับยังลูก
อยู่ปทุมค่ะยังไม่ได้รับ
อ๋อยังไม่ได้รับนะจิราภาเพิ่งมาเนี่ยเห็นหน้าเนี่ยรับยัง จิราภาแนน
ยังค่ะ
ยังเหรอลูกจังหวัดไหน
อยู่ปทุมค่ะ
อ๋อปทุมไม่ทำไมแกปทุมไม่น่าไม่น่าจะได้รับแล้วนะ คงจะได้พรุ่งนี้นะ ก็ขอให้น้องๆตั้งใจเรียนนะครับเพราะว่าคะแนนสอบมีผลต่อการเลือกใช้วิชาชีพช่าง ถ้าเทอมหนึ่งเทอมสองคะแนนน้องต่ำมาก น้องอาจจะได้เลือกช่างที่น้องไม่ต้องการและไม่ถนัดอันนี้เป็นเรื่องลำบาก ที่เราจะไปแก้ไขฉะนั้นเทอมหนึ่งเทอมสองให้ตั้งใจเรียน นะครับก็คือปีหนึ่งเนี่ยตั้งใจเรียนให้มากที่สุด แล้วก็ในขณะเดียวกัน ปีที่แล้วมี ปีก่อนปีที่แล้วเนี่ยบรรจุรับราชการ หนึ่งร้อยสิบ คน ปีนี้
ผมซื้อมา
หนึ่งร้อยหนึ่ง คนนะครับที่กำลังเข้ารับราชการ
ไม่รู้ว่ามันแพง ใส่แล้วมันกัด ไม่รู้ใส่คู่
จากสองร้อย กว่า จากสามร้อยกว่าคนเนี่ยจบไปจริงๆกันสองร้อยเจ็ดสิบแปด
เออใส่แล้วเจ็บไม่รู้ใส่แล้วมันกัด
คนเนี่ย รับราชการไป หนึ่งร้อย
ใส่คู่ใหม่มันเจ็บ
หนึ่ง คน กองทัพมาเลือกเองเลย เป็นผู้หญิงไป สิบเจ็ด คนนะครับ ตอนแรกเป็น สิบห้า ตอนหลังท่านเพิ่มให้อีกสองเป็น สิบเจ็ด นะครับ ฉะนั้นผู้หญิงเนี่ย ถึงแม้ดูว่ามันน้อย ทำไมมันน้อยจัง แต่ผู้หญิงก็มีอยู่แค่ หกสิบ คนนะในแต่ละรุ่นประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คน นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า ผู้หญิงที่เรียนรอดอเนี่ยจะได้เปรียบตรงที่ว่าพอน้องจบไปปุ๊บเนี่ยรับราชไปไปสอบที่ไหนเนี่ยเขาเห็นว่าเราเรียนรอดอเนี่ยมันจะมีคะแนนรักษาดินแดนด้วย
เขาใส่รุ่นละประมาณหกสิบคน
นะครับ
รุ่นหนึ่ง
มีเปอร์เซ็นต์รักษาดินแดนด้วยในการในการ
สามสิบแปดไม่ไม่ถึง
สอบเข้าเป็นทหาร
เขาเขาจะได้ที่ตัวเจ็ดสิบ
หากนักเรียนคนใดมีปัญหาในระหว่างเรียนไม่สามารถดำเนินการ
ปีที่แล้วห้าสิบ ปีนี้ไม่รู้เท่าไหร่ปีที่แล้วหก
เรียนสอนผ่านออนไลน์ได้ให้แจ้งอาจารย์ที่ปรึกษา
เท่าไหร่
ใครยังไม่เคยเจออาจารย์ที่ปรึกษายกมือ ใครไม่เคยเห็นหน้าอาจารย์ที่ปรึกษาเลยยกมือ แสดงว่าเห็นหมดแล้ว นะครับ มีซึ่งอาจารย์ที่ปรึกษามีหน้าที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเรียนแล้วก็ดูแลระเบียบวินัยของนักเรียนในเรื่องการแต่งกายการเข้าเรียน นะครับ ซึ่งจะมีครูจากกองฝึกศึกษา
เนี่ย
เป็นครูผู้สอนตามวิชาชีพ
พูดไม่เก่ง
นักเรียนสามารถติดต่อโดยตรงนะครับ เอาดินสอปากกามาจดเลย
ไอ้
พันโทปัญญารองสูงเนิน
คือ ถ้าปกติอะพี่มันจะไปเจอ
พันโทปัญญารอสูงเนิน
ผู้พันส่วนใหญ่จะเจอพวกองค์กร
หมายเลข
มันก็ไม่เจอกับผู้ปรึกษา
ศูนย์สอง
จริงๆอ่ะผู้กองก็คนเดียวกันนะที่ปรึกษา
เก้าสามศูนย์ สามสี่แปดศูนย์
แค่มันก็อยู่นั่นแหละมันอยู่ในชื่อ
ศูนย์สอง เก้าสามศูนย์ สามสี่แปดศูนย์ ย้ำนะครับอีกทีหนึ่ง ศูนย์สอง เก้าสามศูนย์ สามสี่แปดศูนย์ ถ้ามีความจำเป็นก็โทรเข้ามาแล้วก็ปัญญาเขาจะนำปัญหามาให้ผู้บัญชาการโรงเรียน นะครับ เมื่อมีสถานการณ์มันคลี่คลายแล้วหรือมีแนวโน้มที่ดีนะครับ ก็ถ้ามีการยกเลิกประกาศพรกทางโรงเรียนจะแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับการรายงานตัวเข้าฝึกศึกษาตามตารางปฏิทินการศึกษานะครับ โดยจะมีการแจ้งล่วงหน้าให้นักเรียนทราบนะครับ เนื่องด้วยนักเรียนหลายคนที่มาติดต่อเช่าหอพัก หรือ ติดต่อหอพักระหว่างศึกษา ซึ่งโรงเรียนได้ประสานหอพักไว้แล้วประมาณหกหอพัก ในพื้นที่โดยรอบ
อยู่ข้างบนนะ
นะครับ
อยู่
ก็
ที่ถ่ายรูปเมื่อเช้า
รองรับนักเรียนที่สนใจไว้ด้วยนะครับ เผื่อใครอยากจะบอกเออบ้านอยู่ปทุมมาสายมาไม่ทันนอนแถวนี้
อยู่ห้องแลบ ห้องเดินไปดู
ก็อาจจะ ต้องเลือกหอพักนะครับพยายาม
มีห้องชั้นสองมีชั้นสาม
โรงเรียนก็พยายามจะหาหอพักดีๆให้
แล้วก็แต่ชั้นสาม
ซึ่ง หอพักเหล่านั้นก็จะมีมาตรการควบคุมให้กับพวกเรา
สามสี่ ใช่ อันนี้หนึ่งให้หนึ่ง
ถึงแม้น้องๆจะไม่ได้เข้ามาฝึกที่โรงเรียนนะครับก็ขอให้ระลึกเสมอว่าปัจจุบันนี้น้องๆเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารแล้ว
สอง สอง
การประพฤติการปฏิบัติ ในทางที่ดี ไม่ควรกระทำนะครับเพราะว่าชื่อเสียงมันจะเสียหายนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่นะครับ ขอร้องให้อย่า นะครับที่โรงเรียนนี้ไม่มี การสูบบุหรี่ นะครับฉะนั้นถ้าใครลดได้ตอนนี้รีบลดงดลดบุหรี่ลงไปเรื่อยๆแล้วเลิกไปนะครับ ภาคสมทบที่จบไปแล้วนะครับมากกว่ามากกว่ายี่สิบเก้ารุ่นนะครับ แล้วบางคนเจริญเติบโต เป็นถึงผู้ว่ารองผู้ว่าก็มี บางคนเจริญเติบโต มีนะครับเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพไทยก็มี นะครับดังนั้นก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะมีผล โดยเฉพาะ หนึ่งเลือกช่าง สอง ตอนที่เขามีโควต้า ในสิบไหนนะประทวนมาให้ ใครที่มีคะแนนถึง ก็มีสิทธิ์ที่เข้ารับราชการ นะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความตั้งใจเรียน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ เข้ามารับการศึกษาตามเวลาที่โรงเรียนกำหนดด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ผู้ขาย
ครับ
หนุ่มๆรอๆ